พวกเราคุยกันนะคะ6กลุ่มนะคะที่คิดว่ามีตรงกันหมดเลยนะคะหลักๆก็จะมีภาพจำใหม่นะถ้าภาพจำใหม่สำหรับวัยรุ่นเนี่ยจะเกิด เน็ตไอดอลกันเยอะขึ้นนะคะก็คือจะมีอาชีพที่มันใหม่ขึ้นนะคะอย่างเช่นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์แล้วก็เน็ตไอดอลแล้วก็ CEO ต่างๆที่เราได้พูดไว้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของการศึกษาค่ะที่เราคุยการศึกษาในเรื่องของสามัญศาสนาแล้วก็มีกลุ่มชาวต่างชาตินะที่เข้ามาศึกษาในพื้นที่เรามากขึ้นแล้วก็ความน่าสนใจก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการสร้าง portfolio อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนการสื่อสารแล้วก็เป็นภาพจำใหม่ที่ทางผู้เข้าร่วมได้พูดไว้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็สิ่งที่เยอะด้วยก็คือกีฬาค่ะที่เราพูดถึง คือต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นเทรนด์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีการพูดถึงกีฬากันเกือบทุกกลุ่มเลยแล้วก็เมื่อกี้ตอนกลุ่มสุดท้ายได้พูดไปคือจะมีกลุ่มคนดังๆอ่ะอย่างกับดาราอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ลงมาร่วมกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมามากขึ้นด้วยถือว่าเป็นการโปรโมทพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็วิถีวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายชุดกุรงการอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายผู้วัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นจีนไทยมุสลิมนะคะแล้วก็ในเรื่องของวิถีก็คือสิ่งหนึ่งก็คือที่พูดกันเยอะคือคาเฟ่ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ไปคาเฟ่กันเยอะ นัดกันก็คาเฟ่ร้านไหนดียะลาก็คาเฟ่ร้านไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีในเรื่องของคาเฟ่นะคะวัยรุ่นเล่นอูโน่กันมากขึ้นที่เราถามไปคาเฟ่แล้วทำอะไรเขาตอบว่าเล่นอูโน่นะคะถ้าไม่รู้เปิด YouTube ดูเป็นเกมการ์ดนะคะค่ะแล้วก็ต่อไปเป็นในส่วนของอาหารเราพูดกันเยอะว่าเราเนี่ยมีจุดเด่นหรือจุดน่าสนใจเนี่ยคืออาหารบ้านเราอ่ะมันอาจจะอร่อยหรืออาจจะแตกต่างจากที่อื่นนะคะจนทำให้เขาเนี่ยต้องกลับมากินอาจจะแบบข้าวยำหรือไก่กอและอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เกลือหวานที่เราได้พูดถึงนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจคือในกลุ่มได้พูดไปว่าอาหารเนี่ยเราจะมาแปรรูปยกระดับหรือว่าสร้างแบรนด์ยังไงให้มันมีความน่าสนใจและเพื่อไปต่อข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องที่พูดกันเยอะคือในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะที่เราเป็นภาพจำใหม่ที่มันเกิดขึ้น คนยุคใหม่เดี๋ยวนี้ไปไหนคะ แคมปิ้งฮาลาบาลาสันติสุขแคมป์อะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นใหม่แล้วก็มันเป็นจุดน่าสนใจที่คนไปเยอะด้วยวัยรุ่นวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์สันติสุขแคมป์ไหมเต็มตลอดนะคะถ้าใครลองอยากจะไปแล้วลองโทรเนี่ยจะรู้ได้ว่ามันเต็มตลอดเลยมีไปแคมปิ้งมีไปล่องแพ ทะเลหมอกต้นไม้ใหญ่ใครไปบาลาฮาราแล้วต้องไปต้นไม้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะและสิ่งนี้เราพูดในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยพื้นที่นี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดไกด์ชุมชนขึ้นมา มีการท่องเที่ยวที่เป็นเชิงวัฒนธรรมด้วยในการที่จะขายวิถีหรือขายความเป็นอยู่ให้คนสนใจที่นี่กันมากขึ้นนะคะ ก็ต่อไปเป็นในเรื่องของภาษาค่ะ เราบอกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยคนในพื้นที่มีการใช้ภาษาเก่งขึ้น มีความหลากหลาย แล้วก็น้องๆยุคใหม่เนี่ยเก่งหลายภาษาค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเหมือนรุ่นน้องหนูเองเนี่ยมีเก่งภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วความมีเน็ตไอดอลหรือความเป็นติ่งอย่างเงี้ยทำให้เด็กๆมีความสนใจในเรื่องแบบภาษาเกาหลีหรืออังกฤษอะไรแบบนี้อาจจะเพิ่มด้วยนะคะ ถึงได้มีความหลากหลายทางด้านภาษา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีภาษาที่เป็นภาษาพื้นถิ่นที่เราได้พูดไว้ไม่ว่าจะเป็นภาษาเจ๊เหหรือพี่เทนอะไรอย่างเงี้ยที่เราได้บอกนะต้องให้คนตากใบหรือเปล่ามาพูดภาษานี้ให้ฟังนะคะ ค่ะแล้วก็ในเรื่องของ ออนไลน์นะคะธุรกิจออนไลน์ที่มันเกิดขึ้นใหม่ เดี๋ยวนี้คนไม่ได้ไปทำงานออฟฟิศกันอย่างเดียวนะอาจจะมีการเกิดคำถามว่าอยู่บ้านทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆหารู้ไหมเนี่ยเขาทำธุรกิจเขาค้าขายออนไลน์ส่งของแพ็คของอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีเยอะมากขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของย่านการค้านะคะที่เราได้พูดไว้การยกระดับย่านการค้าด้วยเปล่าที่มันมีอยู่เดิมอะไรอย่างนี้นะคะสร้างความน่าสนใจยังไงให้มันเป็นจุดเด่นที่ดึงนักท่องเที่ยวหรือความสนใจให้คนกลับเข้ามานะคะ แล้วก็มีการยกระดับเศรษฐกิจชุมชนด้วยนะคะ การค้าที่เราพูดถึงค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่นอกเหนือที่แยกไปก็จะมีในส่วนของการ ขายใบกระท่อมนะคะ ถ้าไปยิ่งโซนยะลาเนี่ยใบกระท่อมแบดิงอยากคืออะไรเนี่ยมีขายมีโค้กวางไว้ด้วยนะคะ สามารถซื้อพร้อมกันได้เลย แล้วก็อันนี้ภาพจำใหม่ที่เขาบอก